ผม วันนี้นะครับก็มาพบกับบอยพระแท้นะครับ วันนี้มีเต่าทองคำนะครับสององค์นะครับ ผมนัดพี่ชายไว้นะครับ จากกาญจนบุรีนะครับ วิ่งมาถึงตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ มาถึงแล้วครับ ก็กราบสวัสดีพี่บอลด้วยนะครับอ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับ วันนี้เอาอะไรมาแบ่งน้องครับ
วันนี้มีของหายากครับ อันนี้สร้าง
หายากจริงป่ะ
สร้างร้อยห้าสิบองค์นะ
หายากจริงป่ะ
หายากจริงใส่ยิปเนี่ยสร้างน้อยมาก
ไหนขอชมหน่อยฮะ
เนี่ยสร้างร้อยห้าสิบองค์เป็นเนื้อทองคำ
โอ้
นะ
ทองคำทางของผม นี
ใช่ ทางบอยแน่น่อน ก็ต้องเอามาแบ่งปันให้ ส่วนองค์นี้ก็ ปลดหนี้ทองคำ
อันนี้เท่าไหร่ร้อยห้าสิบองค์ใช่ไหม
ร้อยห้าสิบองค์ไอ้ใส่ยิปนะ
อันนี้ จะยิบปีเสือเรียนสอนโค้ด
อ่าใช่
เป็นทองคำนะครับนี่ฮะอ่ามาดูใกล้ๆนี่ นะครับอ่าองค์แรกผ่านไป อันนี้เปิดไว้เท่าไหร่
อันนี้เปิดไว้แสนห้าพร้อมทอง
แสนห้าหมื่นบาท
อ่าทองประมาณสามหมื่น
อ่า ขอวางก่อนไหนอีกองค์
อันนี้ปลดหนี้ทองคำ ปลดหนี้ทองคำ
อ่า
อันนี้ก็สร้างร้อยกว่าชุด ร้อยกว่าองค์
นี่ก็ร้อยกว่าองค์เหรอ
ใช่ หายาก แพง อันนี้แพง
ผมว่าสวยเลยอันนี้จะหลักๆเลยนะ
อ่า เมื่อก่อนนี่ทะลุก็เกือบล้านนะ
นี่เหรอ
อืม เนื้อทองคำแพงมาก
อันนี้เปิดไปเท่าไหร่
อันนี้เอาหกแสนห้า
หกแสนห้า
อันนี้ทอง
อันนี้แสนห้า
เลี่ยม แสนห้า
คู่นี้ลดได้ไหม
คู่เนี้ย
มันต้องมีมุมไหนอยดิ
ก็ คู่นี้แปดแสนบอยลองต่อมาก่อน
นี่แปด
มันพร้อมแบ่งอยู่แล้ว ถ้าแบ่งได้ก็แบ่งให้เลย
ถ้าต่อตอนนี้มันก็จะตกดิวไปอยู่ที่แปดแสนบาท
อ่า
ได้ไหม
ใช่
แปดแสนถ้วนแปดแสนถ้วนเนี่ยราคาที่เอามีมุมเลยนะ
อืม
ราคาผมซื้อจบเลย
อืม
เอา เจ็ดสิบห้าได้ไหม
ก็นั่นแหละตัวเลขที่คิดไว้ เพราะว่ากะเผื่อต่ออยู่แล้วล่ะ
เออเพราะผมก็ต่อ
ก็ถ้าเจ็ดสิบห้าก็จัดให้ได้สำหรับบอยได้เสมอ
อ่า นี่นะครับมาดูนะครับได้สององค์นี้ครับเจ็ดแสนห้านะคู่นี้ผมจบดิวให้นะครับพี่บอล
อ่า โอเคขอบคุณมาก
อ่า นี่ครับเพราะว่าพระพระแบบนี้นะครับไม่ได้เจอกันบ่อยๆนะเนื้อหัวนะครับ
สวยแชมป์เลย
อ่า ก็ขอบคุณพี่บอลมากเดี๋ยวนี้ก็คงมาแบ่งลูกค้าในไลฟ์สดแหละนะครับเราซื้อไว้เพราะว่าตอนนี้ทองขึ้นด้วย
ได้จัดไปครับ โอ้ทองขึ้น
ทองคำราคาขึ้นด้วยนะครับก็ซื้อไว้ก็ใครมีพระเครื่องนะครับที่จะแบ่งปันนะครับก็ติดต่อได้นะครับบอยพระแท้นะครับหรือทางเพจทางไลน์นะครับได้หมดเลยนะครับก็ขอบคุณพี่บอลมากครับ
อ่า ขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมโอนตังค์ให้เลยพี่นะครับ
บัญชีเดิมนะน้องนะ
ได้เลยนะครับโอ้แน่นอนครับมาดูนี่ฮะ
รู้เรื่อง หวานเจี๊ยบ
สบายสบายครับ
<laughs>
นะ